สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ค่ะ ให้กับคนโสดนะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองนะคะ ชาวธาตุลมค่ะ ได้แก่ชาวมิถุนนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายนถึง สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ ชาวตุลค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายน และชาวกุมนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ค่ะ ถึง สิบสี่ มีนาคมนั่นเองนะคะ ก็ อี พี นี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักให้กับคนโสด ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม เป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ค่ะ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวค่ะ ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับค่ะคนโสดชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวส่องนะคะ ที่มาส่องชาวธาตุลมเช่นเดียวกัน เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ คนโสด ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ทำไมทุกวันนี้คุณถึงกลายมาเป็นคนโสดมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่สามเหรียญนะคะ คนโสดที่มาดูคลิปนี้นะคะ บางคนอาจจะเป็นคนโสดที่โสดสนิทเลยก็ได้นะคะ หรือเป็นคนโสดที่มีคนคุยนะคะ มีคนเข้ามานะคะ แต่ก็ยังไม่ได้ที่จะเลือกใครแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เป็นไพ่แปดเหรียญนะคะ ไพ่ Hermit ค่ะ และเป็นไพ่หนึ่งดาบนะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมที่เป็นคนโสดนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยคุยกับชาวธาตุดินค่ะพฤษภกันมังกร โดดเด่นในชาวราศีกันลัคนากันนะคะ หรืออาจจะเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมธาตุเดียวกันกับคุณก็ได้ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา หรือคนที่อายุมากกว่าคุณก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น ในอดีตที่ผ่านมาค่ะ คนโสดชาวธาตุลมคุณอาจจะเคยคุยกับ อืม คนที่เขาเรียกว่า เอ่อ งานยุ่ง งานเยอะนะคะ ภารกิจรัดตัวนะ แล้วก็ปล่อยให้คุณเหงา คุณก็เลย อ่ะ ไม่คุยละ ถ้าจะไม่สนใจกันขนาดนี้ อะไรแบบนี้ก็ได้ หรืออีกกรณีหนึ่งนะคะ คุณอาจจะเคยคุยกับคนในที่ทำงาน ทำงานที่ทำงานเดียวกัน connection มี connection ร่วมกัน อะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็คุยเรื่อยๆ มาๆหายๆนะคะ เป็นไปได้เช่นเดียวกันเนาะ เอ่อ เลยทำให้ตัวคุณนะคะ ยังไม่สามารถที่จะเลือกหรือว่าไม่สามารถที่จะแบบจริงจังกับความสัมพันธ์ หรือกับคนคนนี้ที่คุณแบบดูอยู่อะไรประมาณเนี้ยนะคะ ก็มันเหมือนกับบางคนก็รู้จักกันแค่แค่ผิวเผิน เพิ่งจะรู้จักกัน เพิ่งจะทำความรู้จักกันนะคะ มีคนแนะนำ มีพี่ที่ทำงานแนะนำเข้ามาทำงานใหม่ หรืออาจจะเป็น connection ใหม่ๆที่เข้ามาในเรื่องราวของการงานนะคะ เลยทำให้มีโอกาสที่จะได้รู้จักกันประมาณนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาเนาะของคนโสดชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ซึ่งไมรู้สึกว่าตัวคุณเป็นคนโสดที่ไม่ได้ว่าง ไม่ได้เหงาขนาดนั้น ก็มีคนคุยแหละ ก็มีเข้ามาเอ่อพอที่จะชุ่มชื่นหัวใจบ้าง พอที่จะแก้เหงาบ้าง แต่คุณก็ยังคงสถานะที่เป็นคนโสดอยู่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์นะคะของคนโสด ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมประจำเดือนกรกฎาคมนะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่สิบถ้วยนะคะ ชาวธาตุลมอาจจะโฟกัสเรื่องของครอบครัว ความสุขของครอบครัวตัวเองนะคะ ความมั่นคงในชีวิตอะไรประมาณนี้ ใช้เวลาไปกับ เขาเรียกว่าหลานๆ ใช้เวลาไปกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ใช้เวลาไปกับ เอ่อ การ การโฟกัสความสุขในครอบครัวของตัวเองก็ได้เช่นเดียวกันนะ ไพ่คิงถือถ้วยนะคะ ไพ่แปดไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่เจ็ดถ้วยค่ะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ ไม่รู้สึกว่าจะโฟกัสในส่วนของครอบครัวมากกว่า ครอบครัวของคุณนะคะ เออ พ่อแม่ ญาติพี่น้อง หลานๆ อะไรประมาณนี้ เออ นะคะ แล้วก็จะโฟกัสไปในเรื่องราวของการงานนะคะ ความมั่นคง ความสุขของตัวคุณเอง แต่ถามว่ามีคนเข้ามาไหม มีค่ะ มีคนเข้ามาให้คุณเลือกเยอะแยะมากมาย คุณเป็นคนโสดที่ฮอตนะ เป็นคนโสดที่แบบมีคนเข้ามาเยอะอะ มีคนเข้ามาให้เลือกเยอะ แต่ตัวคุณยังไม่ได้โฟกัสขนาดนั้น ถามว่าคุยไหมก็คุยค่ะ ไม่ได้ปฏิเสธ เอ่อ น้ำใจแต่อย่างใด แต่ก็ไม่ได้จริงจังจนถึงขั้นแบบ เออ ฉันจะ จะคุยกับคนนี้ แล้วต้องคบกับคนนี้ อะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่นะคะ แต่ก็คุย คุยถามว่าคุยแล้วเป็นมารยาทไหม ก็คุยตามมารยาท แต่ถามว่ารังเกียจไหม ไม่ได้รังเกียจอะไร ก็ ก็เปิดใจนะ ไม่ใช่ไม่เปิดใจ แต่มันเหมือนกับว่าอยากจะ เอ่อ คุยคุยไปก่อน คุยแล้วสบายใจ คุยแล้วสนุกก็คุยไปก่อน อะไรประมาณนี้นะคะ เนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่รู้สึกว่าตัวธาตุลมเองเนี่ย เอ่อ มองมองไว้บ้างแล้วแหละนะคะ คนที่เข้ามาคุยอยู่คุณก็มองมองไว้แล้วแหละว่า เอ้ย ใครพอที่จะแบบคุยรู้เรื่อง ใครที่คุยสนุก ใครที่คุยแล้วมีความสุขอะไรประมาณนี้ ไม่รู้สึกว่าตัวคุณก็เล็งๆไว้แล้วนะคะ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมกับคนที่คุณเล็งๆไว้อะค่ะนะคะ คุณทั้งคู่คิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน ขอดูของชาวธาตุลมก่อนนะคะ ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมค่ะ คนโสดธาตุลมมิถุนตุลกุมคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนที่คุณเล็งๆไว้มาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่สามดาบ อ่า ก็จุกจิกใจนิดนึงนะคะ ประมาณว่าไม่มั่นใจ ไม่แน่ใจ ทั้งไม่แน่ใจตัวเองและไม่แน่ใจตัวเขาด้วยนะคะ ไพ่ The Lover ค่ะ อ่า คนคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์เนาะ เป็นคนที่ เอ่อ เขาเรียกว่ามีแรงดึงดูด อ่า The Fool ค่ะ แต่คุณก็ไม่ได้ จะ คาดหวังอะไรขนาดนั้น คุณอยากที่จะ คุยแบบสบายๆ นะคะ สองเหรียญนะคะ เอ่อ ไปแบบไม่ได้คาดหวัง ตัวชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ คุณไม่ได้คาดหวังกับคนคนนี้หรือความสัมพันธ์ตรงเนี้ยมากขนาดนั้น แต่คุณก็อยากให้มันราบรื่นนะคะ อยากให้มันราบรื่น เพราะว่าตัวคุณก็รู้สึกว่า เอ้ย คนที่คุณเลือกเนี่ย คนที่คุณเล็งไว้เนี่ย ก็ฮอตเหมือนกัน ก็น่าจะมีคนอื่นคุยด้วยหรือเปล่านะคะ อืม แต่ก็ยังที่เขาเรียกว่ายัง ยังมีความที่อยากจะคุย อยากจะ ดูดู อยากจะลองเปิดใจดู อืม ประมาณนั้น แต่ก็ยังมีความรู้สึก กลัวอยู่นิดนึง กังวลอยู่นิดนึงนะคะ ว่า อืม ถ้าคุยคุยกันไปแล้วอะค่ะ จะเข้ากันได้ไหม อะไรประมาณนี้มากกว่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าคนที่ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมคิดถึงเนี่ย คนคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ควีนถือดาบ เขาบอกว่าคุณดุอ่ะ เออ เขาบอกว่าคุณดุจัง นะคะ สี่ถ้วย อ่า เขากลัวคุณไม่ชอบเขานะ สิบดาบค่ะ ถ้าคุณไม่ชอบเขา ถ้าสิ่งที่เขาทุ่มเทให้กับคุณไปแล้วคุณไม่รับ เขาก็จะเสียใจมากๆด้วย The High Priestess นะคะ เขาเดาคุณไม่ออก เขาเดาใจคุณ เขาเดาความคิดคุณไม่ออก เขาก็เลยพยายามที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อที่จะแบบ อ่ะ อันนี้คุณชอบ อันนี้คุณไม่ชอบ อะไรประมาณเนี้ยนะคะ แล้วเขาก็มีความวิตกกังวลด้วยว่าสิ่งที่เขาตั้งใจให้กับคุณ คุณจะรับไหม อะไรประมาณนี้ ซึ่งคนคนนี้มองว่า อืม เขาชอบคุณมาก ค่อนข้างที่จะมากเหมือนกัน แต่ตัวเขาก็ยังเดาใจคุณ หรือว่าเดาพฤติกรรมอะไรต่างๆคุณไม่ออก เลยเหมือนกับตัวเขาจะต้องลองทุกสิ่งทุกอย่าง ซึ่งเขาก็กลัวว่าคุณจะไม่ชอบเขาด้วยนะคะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกัน ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่า outcome อนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมที่เป็นคนโสด อ่า outcome อนาคตความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรนะคะ ไม่ขออนุญาตบอกก่อนเนาะว่า outcome มันคืออนาคตค่ะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ มาดูกันเนาะว่า จะได้สละโสดไหม จะได้ เอ่อ มีคนที่คุยแบบจริงจังหรือเปล่า มาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ Devil ค่ะ คุณอาจจะคุยกับชาวราศีมังกรลัคนามังกรเนาะ มีราศีกันย์ค่ะ มีราศีมิถุนนะคะ มีชาววันจันทร์ด้วยนะ สามไม้เท้านะคะ อาจจะเป็นคนไกลนะคะ เป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาก็ได้ ชาวพฤษภค่ะ Hierophant นะคะ และเป็นไพ่สามถ้วย อ่า ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้เฮในความสัมพันธ์ หมายถึงว่าถ้าหากว่าคุณเปิดใจนะคะ เขาเปิดใจต่างคนต่างเปิดใจที่จะเรียนรู้แล้วก็ให้โอกาสซึ่งกันและกัน คุยกันมากขึ้น สม่ำเสมอมากขึ้น เปิดใจให้แก่กันมากขึ้น กับคนคนนี้นะคะ มีโอกาสที่จะได้พัฒนา มีโอกาสที่จะได้คุยกันแบบจริงจัง หรืออาจจะถึงขั้นขอคบด้วยเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ชาวธาตุลมก็ยินดีด้วยนะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม ขอคำแนะนำด้วยค่ะ คำแนะนำใบแรกได้เป็นไพ่แปดถ้วยนะคะ อัศวินถือไม้เท้า ไพ่เทมเพอเรนซ์ค่ะ และเป็นไพ่สี่ดาบนะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม ไพ่ทาโร่แนะนำว่าให้ทิ้งปัญหาหรือว่าทิ้งเรื่องราวเก่าๆนะคะ ทิ้งปัญหาทิ้งเรื่องราวทิ้งความสัมพันธ์เก่าๆไว้ข้างหลัง อย่าตัดสินนะคะ ใครนะคะ จากประสบการณ์ของเราว่า เอ้ย เราเจอความสัมพันธ์ไม่ดีมาแล้ว เอ่อ คนคนนี้มันจะไม่ดีเหมือนเดิม อะไรประมาณนี้ อย่าตัดสินคนนะคะ ให้โอกาสตัวเอง ให้โอกาส เอ่อ คนที่เข้ามานะคะ ได้ ได้ ได้เรียนรู้ ได้ทำความรู้จักกันนะคะ ว่าจะสามารถที่จะเติมเต็ม เอ่อ สิ่งที่คุณต้องการในความสัมพันธ์ได้หรือไม่ ดังนั้นไพ่บอกให้โอกาสอะค่ะ ลองดู มันไม่ใช่แค่ให้โอกาสคนอื่นที่เข้ามา แต่เป็นการให้โอกาสตัวเองนะคะ ที่จะได้ทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ คนใหม่ๆ เราคุยกันไม่จำเป็นที่จะต้องคุยเราได้คบ นึกออกปะ แต่เราคุยเพื่อที่จะเรียนรู้ว่าคนคนนี้เหมาะสมนะคะ ที่จะเป็นใครอยู่ตำแหน่งไหนในชีวิตของคุณ คุณอาจจะได้เพื่อนที่ดีมากๆอีกคนนึงก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือคุณอาจจะได้คนรักที่รักคุณมากๆก็ได้ ดังนั้นไม่มีใครรู้หรอกค่ะว่าว่าในอนาคตจะเป็นอย่างไร อยู่ที่ตัวคุณน่ะจะลองหรือว่าจะให้โอกาสเปิดโอกาสให้ตัวเองหรือเปล่าแค่นั้นเองนะคะ ไม่ต้องรีบร้อนค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ประมาณนี้เลยเนาะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ที่ดีเป็นกำลังใจให้กับไมค์มาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวค่ะ สามารถที่จะแอด Line ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ